นะครับ นะครับตอนนี้ อบต.อ้อ อบต.ร่วมกัน ทำบุญตักบาตรเป็นปัจจัยนำนะครับเพื่อสินำไปถวาย พระคุณเจ้าเฮ้านำนะครับที่ส่วนที่เหลือกับพัฒนา วัดว่าอารามนั่นนะ
ยืนก็ได้อีดอกแต่มันอ้วนหลายแต่ว่าอ้วนหลายก็ยืนก็ได้
ก่อนมันมาก มาแต่หน้า ก่อนนี่บ้าน เดี๋ยวอยู่ต่ออีกด้วยนี่ เดี๋ยวที่ลงไปหาเขาอยู่
นะครับหลังจากพี่น้องใส่บาตรแล้วนะครับไปตุ้มไปห้องกัน นะครับทางศาลาห้องคนนี้กับเด้อนะครับเพื่อรับป้อนรับน้ำพระพุทธมนต์ขันแรกนะครับของปีนะครับหลังจากที่พี่น้องใส่บาตรแล้วนะครับกับไปตุ้มไปห้องกันทางศาลาคนละ นะครับไปถ่ายอยู่บนสะกอนนะครับผู้ใดใส่แล้ว นะครับผู้ใดมีปัจจัยก็เตรียมไว้นะครับเด้อนะครับพญศรีเพิ่นยางออกหน้าพระคุณเจ้านะครับเพื่อรับปัจจัยจากพ่อพี่น้องเฮานะครับอยู่นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับลูกหลานบ้านเฮา นะครับปีนี้ทางโรงเรียน บ้านเฮานะครับ สิจัดงานผาป่าสามัคคี นะครับก็ได้ไปเล่าลูกเล่าหลานมาหลังอยู่ทางกรุงเทพมหานคร นะครับว่าปีนี้เฮาสิมีการ จัดงานผาป่าสามัคคีนะครับเพื่อนำปัจจัยต่างๆนะครับมาพัฒนาโรงเรียนเฮาซึ่งโรงเรียนเฮากับ ยังขาดทุนทรัพย์และก็ยังต้องพัฒนาอีกหลายหม่องหลายบอนหลายจุดนะครับก็มีมติในการไปขอผาป่านะครับจัดผาป่าสามัคคีนะครับเพื่อพัฒนาโรงเรียนเฮา ช่วงวัน ที่ 12 13 14 เมษายนนะครับกับบอกกล่าวเราบุญเกินพ่อพี่น้องไว้ล่วงหน้านะครับเราไว้ละเด้อนะครับเรามาเอาบุญผาป่ารวมเป็นเจ้าภาพน้ำกันนะครับผู้ใดมีพี่มีน้องมีลูกมีหลานนะครับก็ให้ข้าวกันนะครับเฮากับที่ได้เห็นซ่องเห็นหยังนั่นแหละนะครับไปแจก ก็เข้าใจอยู่ครับช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจช่วงนี้ก็อาจสิบ่ดีนะครับแต่ว่าในการจัดกิจกรรมผาป่าก็ยังคงมีอยู่นะครับเพื่อให้พี่น้องเฮาได้ร่วมทำบุญได้สร้าง พลังนะครับเพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านเฮานะครับเพราะฉะนั้นก็บอกกล่าวเราแจ้งกับพ่อพี่น้องนะครับในชุมชนของเฮาได้รับทราบนำนะครับพ่อแม่ผู้ใดมีลูกมีหลานเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยก็บอกกล่าวเราแจ้งลูกหลานเฮานำนะครับอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยนำนะครับเป็นเจ้าภาพผาป่าสามัคคีโรงเรียนบ้านเฮานำกันนะครับหลังจากใส่บาตรแล้วขอเชิญด้านในนะครับเด้อนะครับมีเก้าอี้บริการเจ้าของนำนะครับเก้าอี้นะ ครับเอามานั่งได้ตามอัธยาศัยนะครับมารับศีลรับพรมารับน้ำพระพุทธมนต์ซะก่อนนะครับจังกลับบ้านนะครับอดเอาบ่โดนนะครับใส่เวลาบ่โดนดอกนะครับเข้าดาวอยู่มัดขึ้นพุ่นดอกเข้าดาวก็ได้ นะครับพาลูกพาหลานรับน้ำพุทธมนต์ซะก่อนนะครับจัง เมื่อบาทเมื่อซองนะครับ หรือสู่ขวัญเข่ากินเข่าน้ำกันซะก่อนก็ได้นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับทุกหม่องทุกบอนนั่นแหละนะครับที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะครับวันขึ้นปีใหม่ต้อนรับปีใหม่นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พวกเฮาชาวลูกหลานวัดคูขาดลูกหลานพ่อท่านดงลูกหลานพ่อท่านเฒ่านะครับลูกหลานพ่อท่านจันทร์นะครับมาโฮมมาตุ้ม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับในการ เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันนะครับทุกครั้งทุกเทื่อที่มีกิจกรรมมีงานก็ได้รับความร่วมมือร่วมมือนะครับจากพ่อพี่น้องเฮาเป็นอย่างดีทุกเที่ยวนะครับรอบนี้ก็คือกันเป็นอ่อนซ่อนนะครับพี่น้องเฮานะครับมา ร่วม กิจกรรมทำบุญตักบาตรนะครับวันขึ้นปีใหม่นะครับในปีนี้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแล้วแล้ว ทำให้ก้มลงไม้ลงมือเนี่ย เงยหน้าขึ้นมา นำไปหมดนั่นละ ค่อยหายไปทีละคนสองคนนี่ละ จำกันได้โลด
ประธานสีออกก้อนมู มันตัวเขาก็มู เจ็บเฮียเด้อพอยอม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแล้วแล้ว ทำให้ก้มลงไม้ลงมือเนี่ย เงยหน้าขึ้นมา
นำไปผู้แนวแล้วไปแนวนี่นำไปเรียนกันประธานสีออกก้อนมู
นำไปหมดนั่นละ ค่อยหายไปทีละคนสองคนนี่ละ จำกันได้โลด
เจ็บเฮียเด้อพอยอม
เทศออกเสียง
ว้าย พ่อท่าน
เป็นหอยพญายเรือน
ผู้สีมันก็ออกนาพ่อท่านบ่
ปูใส่บาตรนะปู นั่นใส่
ใส่บาตร
ให้โชคแม่ค่ะ ให้โชคแม่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะสาธุค่ะ ไว้เอิญพ่อนะ
นะครับขอต้อนรับขอสวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้องเฮานะครับสู่ผู้สู่คนนั่นแหละ นะครับทำบุญตักบาตรร่วมกัน ในปีนี้นะครับกับ เป็นการทำบุญตักบาตรเปิดศักราชใหม่ ปี 2569 นะครับก้าวย่างเข้ามามือแรก นะครับของปีแล้วนะครับต้อนรับความอันเป็นสิริมงคล รับพรจากท่านพระครูโสพลกันติธรรมรับพรจากท่านพระครูศรีสุตาภรณ์นะครับประธานเฮาทั้งสองที่เฮา นับถือเคารพบูชามาตลอดนะครับมื้อนี้เฮาก็มาร่วมนะครับในการทำบุญตักบาตรนำกันนะครับผู้ใดมีข้าวสุกก็เตรียมไว้นะครับมาใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับใส่เรียบร้อยแล้วเฮาก็จังไปร่วมกันถวายภัตตาหารถวายสังฆทานถวายข้าวเปลือกนะครับรับศีลรับพร รดน้ำพระพุทธมนต์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล กับพ่อพี่น้องเฮานั่นล่ะ
ครับใส่บาตรแล้วก็ทางเขาว่าผีเด้อเขาว่าในพี่ก็ไปรับกิน เขาว่าใน ที่แล้วก็ไปลงเขาไปลง แต่ว่าใส่บาตรแล้วเขาว่าในไป ไปห้องเด้อว่าได้ที่การใช้บาตรแล้ว มา ตักกิน ที่เจ้า มันมีขาวอยู่เสียกันนี้ แล้วก็ตัว
เร่งเร่งเร่งให้เฮาโค้งหน้าเนี่ย
ตังอภิปูชยานัง อิมานาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามัง อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามัง สุปฏิปันโนภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรณะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถ ยา ติสรเนนะสห ปัญจศีลังยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
สุนันตุ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุ สาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ สาธุสาธุโอกาสะโอกาสะพุทธังสะกุลัสสะสัพธัมมะเวทนานิสัพพะทุกขตังปฏิคันหา ตุสัพพะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนายิโก ปัจจตังเวทิตัพโพ วิญโยหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐ ปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาส ติ สหัสสมปิเนมิตสาวทันตังเรเมขลังอุทิตโม ราชเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยติตสาปราเตงโก ลัมปนา รวกมากมทาทยาทังขันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขจวรังอติมาตาภูตังภาวากิจักกวัสเน วสุธารุณันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิอุกิตกาตมติหาตสุธารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังเอติปิสังคตมโน จิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิตัตวานกา ทมุทรังวิวคาปินิยาจินตายทุตวจนังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตช Jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito